ดีกินดี และจะมีชีวิตในบั้นปลายที่มีทั้งความมั่นคงและความอบอุ่นมากที่สุด แต่ถ้าหากเป็นงานหรือกิจการที่ตัวเองเป็นเจ้าของเอง ความสำเร็จก็ยิ่งจะมีมากขึ้นหลายเท่า เพราะโชคลาภและวาสนาและส่วนอื่นๆที่แสดงให้เห็นในมือนี้ มีองค์ประกอบครบถ้วนอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองจะลงมือทำหรือไม่เท่านั้น ส่วนคำถามเรื่องคู่ชีวิตที่อยู่กินกันปัจจุบันนี้ว่าสองคนเรานั้นเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันจะอยู่ด้วยกันไปถึงวันแก่เฒ่าหรือไม่นั้น สุภาพสตรีที่เกิดปีมะแมในช่วงเวลาบ่ายๆเย็นๆเป็นคนขยันทำมาหากินอยู่แล้ว ตลอดเส้นทางของเส้นชีวิตก็สามารถมองเห็นถึงความสำเร็จ รวมไปถึงความมั่นคงได้อีกด้วย ยิ่งบนเนินพระหัตถ์ในมือยังมองเห็นเครื่องหมายส่งเสริมครอบครัวอีกด้วย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคุณสมบัติของฝ่ายหญิง ที่จะเข้ามาส่งเสริมฝ่ายชายอย่างเห็นได้ชัด และความโชคดีของคนทั้งสองนี้เองที่ทำให้คู่ของคุณมีความมั่นคง และชีวิตก็ก้าวหน้า